วิธีปรับแต่งโปรไฟล์ หน้า Line Voom หรือ Line OA เพื่อเพิ่มยอดขายต่อยอดธุรกิจ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก infinity88 นะครับ ก็ในวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งหน้าโปรไฟล์ใน Line Voom หรือว่า Line OA ของเรานะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมสอนการใช้มือถือไปแล้วนะครับ ทีนี้ในคอมเนี่ยน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคอมพิวเตอร์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ให้เข้ามาที่ในส่วนของ Line Voom นะครับที่เราใช้งานหรือว่าหน้า Line OA ของเรานะครับ ก็คืออันนี้ มาไหมแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือให้เราพิมพ์ชื่อนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ชื่อนี้เข้ามา แล้วมันจะให้เราล็อกอิน พอเราล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เราเลือกนะครับ LINE ที่เราต้องการเข้าไปแก้ไขนะครับ อย่างเช่น อันนี้เป็น LINE ร้านค้าใช่ไหมครับ เราต้องการปรับเปลี่ยนร้านค้าของเราเพื่ออะไรครับ เพิ่มยอดขายหรือว่าต่อยอดธุรกิจคำว่าเพิ่มยอดขายหรือต่อยอดธุรกิจยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน สมมติว่าผมใน ไลน์อันนี้เนี่ยผมใช้ในการจะเอาไว้โปรโมทในส่วนของการขายสินค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่า Youpik หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นที่เราสามารถเอาสินค้ามาวางขายในระบบของเราได้ คือสร้างครั้งเดียวใช้ได้หลายแพลตฟอร์ม โอเคไหมไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยเราจะใช้แพลตฟอร์มเดียวนะ เพียงแต่ว่าอยู่ที่การตั้งชื่อของเราด้วยนะครับทีนี้เรามาดูต่อนะครับ แล้วเราจะทำยังไงเมื่อเข้ามาถึงหน้านี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีคำว่าโปรไฟล์นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป นะครับ กดเข้าไปเลยนะ พอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือผมทำไว้ในคอมตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับที่เราเนี่ยต้องไปอัปโหลดมาเนี่ยนะครับ ไปดาวน์โหลดมาเนี่ยเขาให้เราแก้ไขได้ด้วยนะ เห็นไหมครับ นี่ แต่ว่ารูปภาพที่เราทำไว้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้พอดีกับ ตัวที่เขาทำเอาไว้ อันนี้มันยืดแบบไอ้นี่ไม่ได้เห็นไหมฮะ เห็นไหม เราจะต้องทำมาให้แบบพอดีกับกรอบที่เขาทำเอาไว้ตรงนี้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาทำไว้ที่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ เนี่ยแล้วเราก็ไม่สามารถปรับได้ เราก็ต้องมานั่งปรับแบบนี้ แต่ถ้าเราทำในคอมเห็นไหมมันจะปรับได้ นะครับ นี่ ปึ๊บขึ้นไป นะครับ ก็จะได้รูปภาพออกมาแบบนี้พอดีไม่มีขอบสีขาวเห็นไหมข้างบนหัวมันก็จะแน่นพอดีนะครับ มันก็จะแน่นพอดี แต่คราวนี้เราไม่รู้ว่าไอ้ตรง hover ตรงเนี้ย มันใช้ยังไง นะครับ มันมีขนาดเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่มีบอกเรานะครับ อาจจะต้องไปหาข้อมูลใน Google นะครับ ว่าตรงนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ นี่ชื่อของเรา ชื่อตรงนี้เนี่ยนะครับ เราก็ สามารถเข้าไปแก้ไขได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ถ้าเราจะแก้ แต่ว่าเราจะแก้ได้ ถ้าเราแก้ไปแล้ว1ครั้งอีก 7 วันเราถึงจะแก้ไขได้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการ โชว์สถานะ ก็คือผู้ติดตามหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ถ้าเรายังเป็นร้านค้าใหม่ก็ไม่จำเป็นนะครับ ว่าจะต้องโชว์ผู้ติดตาม ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มก็คือจะมีปุ่มแชทเห็นไหมครับเนี่ยก็แชทได้นะครับโพสต์เข้าไปดูโพสต์ได้ ลบทิ้งได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราลบ แล้วก็เรากดเพิ่มได้ ถ้าเราจะกดเพิ่มให้ สมมุติว่าถ้าเรามีเกี่ยวกับเรื่องของบริการเว็บไซต์ เราก็ใส่เว็บไซต์เข้าไป ถ้าเรามีคูปอง เราก็ใส่คูปองเข้าไป เพิ่มเข้าไป แต่ว่าทีนี้เรายังไม่มีคูปอง เราก็จะเพิ่มไม่ได้ เราดูเรื่องของการโทร เราใส่เข้าไปได้ไหมเรื่องของการโทรนะครับ เราต้องไปตั้งค่าให้เปิดการโทรก่อน ถ้าเราเข้าไปตั้งค่าเนี่ย กดเข้าไปดูนะว่าเขาให้เราตั้งค่ายังไง น่าจะมีบอกนะครับ อยู่ตรงนี้นี่นะครับ ก็คือหน้าตรงนี้เราต้องเข้ามากดเปิดเห็นไหมครับ เปิดใช้งานนี่นะครับ ก็จะเปิดได้เห็นไหมก็จะมีการโทรได้ ทีนี้การโทรเนี่ยพอลูกค้าสนใจอยากโทรหาเรา คือไม่ต้องโทรผ่านเบอร์โทรศัพท์ของเรา โทรผ่าน Line Voom ของเราได้เลยอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ เพิ่มเข้ามาเห็นไหมก็จะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้ จะทำได้แค่3ปุ่มนะครับ3ปุ่ม แล้วก็เลื่อนลงมาเป็นดีไซน์ของพื้นหลัง พื้นหลังก็คือ เราอยากให้พื้นหลังตรงนี้เป็นสีอะไรนะครับเนี่ยให้เป็นสีฟ้า สีขาวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสีขาวมันก็จะสบายตา นะครับ หรือว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ลองใส่ดูไหมครับมันก็จะเป็นสีแดงสีอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ลองใส่ดูบางท่านอาจจะมีความเชื่อเรื่องของสีว่าต้องใช้สีนั้นสีนี้แล้วจะช่วยทำให้เรามียอดขายเพิ่มมากขึ้นหรือดีขึ้น ก็ลองปรับแต่งสีตรงนี้ดูได้ไหมครับ เสร็จแล้วเราก็กดใช้งาน กดบันทึกไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็กดตกลง เสร็จแล้วเราจะเปิดใช้งานก็กดเปิดใช้งานได้เลย นะครับ เห็นไหมระบบเนี่ยมันก็จะเปิดแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วในส่วนของหน้าอันแรกที่เราต้องทำก็คือข้างบนนี้นะครับเนี่ยข้างบนนี้ ต่อมาเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะมีหลายส่วนนะครับ มันจะเป็นในส่วนของการสร้างภาพนะครับ จะเป็นภาพก็ได้ เป็นคอนเทนต์ก็ได้ เป็นประกาศ เป็นรูปภาพอะไรต่างๆ ตรงนี้ได้ ซึ่งมันอยู่ที่เมนูอันนี้นะครับ นี่เมนูอันนี้ นี่ เห็นไหม นะครับ ก็คืออยู่ที่เมนูอันนี้ พอเรากดเข้ามา สมมติของเพื่อนๆเนี่ย ถ้ายังไม่มีอะไรเลย สมมติไม่มีเลยนะ อันนี้ผมลบทิ้งไปนะ ผมก็กดลบทิ้งไปนะครับ กดลบทิ้งไอ้ที่เราไม่ใช้ไปอันนี้เราก็กดลบทิ้งไป เนี่ยก็กดที่รูปมันหนึ่งครั้งก่อนนะครับแล้วก็กดลบทิ้งได้เลย แบบนี้สมมตินี่คือเราลบทิ้งไปทีนี้เราก็จะเหลืออยู่ประมาณ2อันทีนี้ถามว่าอันนี้ถ้าเรากดปิดไปนะครับกดปิดไป ในเวลาเราเข้าไปที่หน้าของโปรไฟล์เนี่ยเขาก็จะมองไม่เห็นเรา นะครับเพื่อนของเราเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นนะครับว่าเรา ทำอะไรไปแก้ไขอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเห็นแต่แบบหน้าโปรไฟล์ข้างบนอย่างเดียว นะครับส่วนหน้าอื่นก็จะเป็นโล่งๆไม่มีอะไรเลย อันนี้คืออะไรอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับนี่ตัวอย่าง เห็นไหม อันนี้คือเราเมื่อกี้เรายังไม่ได้บันทึกอ่ะกดใช้งานนะครับ พอเรากดใช้งานเนี่ยก็จะเหลืออยู่แค่นี้ อ่ะลองกดดูตรงนี้นะครับกดดูนี่ เห็นไหมก็จะเหลือแค่นี้เองนะครับถ้าเราลองปิดประกาศไปปุ๊บก็จะไม่เหลืออะไรเลยอ่ะเราก็ต้องกดเปิดใช้งานนะต้องกดเปิดใช้งานทุกครั้งนะครับตรงนี้ที่ผมเอามาวนๆนี้นะ ถ้าเราไม่กดเปิดใช้งานหรือเรียกว่าอัปเดตนั่นแหละนะครับมันก็จะไม่อัปเดตใช่ไหมมันก็จะเป็นหน้าว่างๆแบบนี้นี่ก็คือสามารถโทรได้อะไรได้เห็นไหมครับลูกค้าเขาสามารถกดโทรหาเราได้ที่ปุ่มตรงนี้ แล้วก็เปิดใช้งานในบริการในขณะนี้นี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มยอดขายเข้าไป สมมติว่าเราอยากเพิ่มยอดขายเข้าไปอ่ะเราก็เปิดนะครับสมมติว่าเรามีโปรโมชั่นอ่ะเปิดใช้งาน นะครับ แล้วเราก็ ลองเปิดดูเห็นไหมมันก็จะมีโปรโมชั่นมาโปรโมชั่นวันนี้หรือถ้าเราต้องการแก้ไขเรากดเข้าไป เราเขียนว่าโปรโมชั่น สำหรับคุณสมมตินะครับสำหรับคุณ อันนี้คือเราเอามาปรับแต่งนะ สำหรับคุณนะครับซึ่งประเภทจะเป็นทั่วไปหรืออะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยก็จะเป็นตารางแนวๆประมาณแบบนี้เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเพิ่มล่ะถ้าเราอยากเพิ่มอันนี้มันมีอยู่แค่ประมาณ1อัน2อันเราอยากใส่เพิ่มเข้าไปเราก็กดเพิ่มเข้าไปก็จะสามารถเพิ่มได้หลายอันเดี๋ยวผมจะไปลองใส่เพิ่มให้แล้วเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ วิธีการเพิ่มเดี๋ยวผมขอไป เข้าไปอีกหน้าหนึ่งก่อนนะ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆผมมี1 2มาแล้วเห็นไหม1กับ2เนี่ยผมทำเพิ่มมาแล้วเราจะกดเอาไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้นะครับเนี่ย กดเพิ่มเอาไว้ข้างบนหรือข้างล่างก็ได้มันก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือว่าเราจะลบทิ้งก็ได้ถ้าผมจะต้องการทำเพิ่มนะสมมติว่าผมเข้าไปทำเพิ่มก็คือ ผมอยากได้อันนี้ละกัน คูปองสมมติว่าเราอยากได้ตัวคูปองอันนี้แล้วผมมีลิงก์อยู่แล้วผมคัดลอกลิงก์ไปนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปคัดลอกชื่อมาตรงนี้ผมก็เอาเป็น ชื่ออะไรดีนะครับเดี๋ยวเราไปเลือกรูปภาพเอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะครับเพื่อเลือกรูปภาพ ทีนี้เราก็จะเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดเมื่อวานผมมาดาวน์โหลดสมมุติว่า วันนี้เราเมื่อกี้ผมเลือกอันไหนมานะอันนี้แล้วกันไม่เป็นไรนะครับเนี่ยเราจะแจกคูปองให้ลูกค้าเพื่อเป็นแบบแรงจูงใจอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กดเพิ่มเข้าไป เห็นไหม คูปองแจกคูปอง แจกคูปอง คลิกเลยเราอาจจะใส่คำว่าคลิกเลยก็ได้นะครับ เนี่ยคลิกเลยโอเคไหมแบบนี้ทีนี้รูปภาพอันนี้ถ้ามันไม่สวยใช่ไหมครับเราอยากปรับแต่งนะเราเข้ามาแก้ไขได้นะครับนี่เราก็เข้ามาแก้ไขที่ตรงนี้นะครับทีนี้รูปภาพเนี่ยมันก็จะถูกเราสามารถดึงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมได้แล้วเห็นไหมนี่นะครับถ้ามัน น้อยเกินไปเราก็ขยับมันขึ้นไปซะเห็นไหมครับก็จะได้ความสวยงามแล้วจากอันแรกที่เราทำครั้งแรกมันไม่สวยไหมเราก็จะปรับให้สวยขึ้นมานี้เราก็จะปรับแก้นะครับ ปรับแก้ไป ก็เป็นอันนี้ถูกไหมก็คืออันนี้ ทีนี้เราก็จะได้แบบนี้มาถ้ามันใหญ่เกินไปเราอยากให้มันดูสโคปกว้างๆแคบๆแล้วเห็นชัดๆเห็นไหมครับ ตอนนี้เราได้พอเราเอามาทำในคอมเห็นไหมความสวยงามมันก็จะแตกต่างกันออกไปนี่ก็จะขึ้นมาเรียงสวยงามแบบนี้ เห็นไหมครับทีนี้เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกสมมุติเราอยากใส่เข้าไปอีก เอาเป็นอะไรดี77เรามีแล้วสมมติลด80ลด80ลด80อย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่ไปนี่คลิกที่นี่ เราอาจจะเป็น ลดสูงสุด 80% อย่างนี้นะครับแล้วเราก็ไปเอารูปลด80ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม วิธีการก็ไม่ยากแล้วเราก็ไปเซฟเอาจากหน้าจอมาเลยนะครับไปเซฟเอามาจากหน้าจอของอะไรครับ ถ้าเราไอ้นี่ปุ๊บเนี่ย ถ้าเรา เห็นว่ามีชื่ออย่างเงี้ยนะครับของโปรเจกต์เขาเราเอาชื่อเขามาใส่ได้นะอย่างเช่น วันสินค้า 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 นอกบ้าน ลดสูงสุด 80% เห็นไหม ความยาวของตัวอักษรมันจะได้แค่30ตัวอักษรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกเอาให้พอดีนะครับ เรียบร้อยเสร็จไป1อันเห็นไหม นี่ ลองเปิดใช้งานนะครับเปิดใช้งาน แต่รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยถ้า ตัว collection เนี่ยนะครับเขาจะให้เรานะครับ เดี๋ยวผมกดลบไปทิ้งไป1อันก่อนนะ ไม่แน่ใจว่าตรงตัว collection เนี่ยนะครับเขาให้เราได้สร้างได้แค่3 collection หรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหม น่าจะสร้างได้3 collection นะครับเนี่ยพอเราเปิดใช้งานปุ๊บจะได้แค่3 collection เดี๋ยวเราลองดูในตัวอย่างดูก่อนนะครับนะได้แค่3นะครับได้แค่3อ่ะเราก็บันทึกไป นั่นแปลว่าเราจะสร้าง collection ตรงนี้เนี่ยนะครับได้แค่3อัน ถ้าเราอยากสร้างเพิ่มนะครับถ้าเราอยากสร้างเพิ่มทำยังไงตรงนี้เนี่ยเราใช้ไม่ได้แล้วเราต้องลบทิ้งนะครับเราต้องการสร้างเพิ่มก็ให้เรากดที่ตรงนี้ นี่ตรงเพิ่มนี่นะครับเห็นไหมมันก็จะมีเป็น collection ขึ้นมาหรือจะเป็นรูปภาพนะครับอ่ะเราเลือก collection item เห็นไหม สรุปแล้วก็คือเลือกได้แค่3 item อย่างนี้นะครับหรือเราจะมาดูตัว content เห็นไหมตัว content เขาจะมีให้เลือกแบบนี้ นะครับตัวของอะไรอีกนะครับ สแตมป์คูปองอะไรต่างๆมันก็จะมีบริการให้เลือกเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกเอาอะไรไปโชว์บ้างนะครับถ้าเราจะมี Delivery อย่างเงี้ยสินค้ารถอะไรอย่างเงี้ยนะครับบริการถ้าเราเลือกกดทุกอย่างเลยล่ะหน้าตามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อันแรกอันที่1เอา collection ก่อน collection เมื่อกี้ถ้าเราเลือกอันนี้เพิ่มเข้าไปกดเพิ่มเข้าไปนะ นี่ก็กดเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วเราสามารถเลื่อนลงเอาไว้ข้างล่างได้นะครับอันนี้เราเพิ่มขึ้นมาแล้วถูกไหม ก็จะเป็นแบบนี้ ตัว collection อันที่2นะครับ กดเพิ่มอีก ตัวนี้เราเพิ่มมาแล้วตัว collection ต่อมาการโพสต์นะครับรูปของการโพสต์ เราน่าจะมีแล้วนะครับสแตมป์คูปองเราเพิ่มไม่ได้เพราะพวกนี้มันเราต้องทำมาก่อน เราเพิ่มโซเชียลมีเดียเข้าไปนะครับเอาหรือว่าเอาเป็นพื้นที่เพิ่มพื้นที่เข้าไป พื้นที่ก็จะถูกอยู่ข้างล่างแบบนี้เพิ่มต่อมาเพิ่มอีกนะครับข้อมูลบัญชีเพิ่มอะไรได้อีกถามตอบถ้าเรามีถามตอบเรากดเพิ่มเข้าไป นะครับเห็นไหมมีถามตอบนี่ถามตอบอยู่ไหนถามตอบอยู่ข้างบน เห็นไหมถามตอบอยู่ข้างบนเราก็กดเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเสร็จแล้วเพิ่มอะไรอีกนะครับ เราก็จะเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะหมดไม่มีให้ที่ให้เราเพิ่มตรงนี้มันก็จะเพิ่มไม่ได้แล้วเห็นไหมเพิ่มโซเชียลเพิ่มบริการเพิ่มบริการสมมุติว่าเรามี Delivery ส่งอาหาร สำหรับส่งอาหารเราก็เอาใส่เข้าไป เพราะเรามี Delivery นี่ถูกไหม นะครับเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปแล้วเราก็จิ้มเข้าไปเพื่อแก้ไข เห็นไหมครับมันก็จะมีเวลาวันที่กำหนดเนี่ยเราก็ใส่เป็น Delivery ได้มีอะไรอีกครับที่เราให้ใช้บริการอย่างเช่นซื้อกลับบ้านเห็นไหมมีซื้อกลับบ้านด้วยนะเลือกซื้อกลับบ้านนะครับก็ เห็นไหมแล้วเราก็เลื่อนลงมาเอามาล่างสุดนะครับหรือว่าถ้าเราจะเอาไว้ข้างบนเราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนได้ เห็นไหมมีประกาศสมมุติว่าประกาศนี่เราต้องการเอาประกาศขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ เราก็ประกาศขึ้นไปไว้ข้างบนเลื่อนประกาศขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยจะมีประกาศอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีรูปนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะจัดเป็นโปรโมชั่นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นรูปภาพหรือเป็นวิดีโออย่างเงี้ยนะครับเอาไว้ จูงใจลูกค้าให้ลูกค้าเข้ามาดูอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็น่าสนใจนะอาจจะเป็นวิดีโอสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเราก็บันทึกแล้วพอเรากดบันทึกเสร็จปั๊บนะครับเราลองกดดู เห็นไหมครับอันนี้คือหน้าจอของตัว อะไรครับตัวหน้าหลักของร้านค้าเรา นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เราไม่ได้กดใช้งานใช่ไหมเดี๋ยวผมลองกดใช้งาน อ๋อเราไม่ได้เปิดนะครับเพื่อนๆเนี่ยต้องเปิดก่อนนะ โทษทีนะครับต้องเปิด แต่ว่ามันก็ต้องเขาก็ต้องให้เราตั้งค่านะครับ ถ้าเราไม่ตั้งค่าเราก็จะกดเปิดไม่ได้เห็นไหมเนี่ย นะครับอย่างอันนี้เราตั้งค่า อะไรอ่ะขาดเรื่องของการตั้งค่าอะไรอ๋อคำอธิบายต่างๆไหมเนี่ยเราต้องมานั่งเปิดนะครับเนี่ยตรงข้างหลังมันจะมีให้เราเปิด นะครับ เราก็กดเปิดได้เนี่ยกดคอไหมครับนี่กดคอในพื้นที่ได้ อย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมีเว็บไซต์มีอะไรเงี้ยเราก็กดเปิดนะครับ ลองบันทึกไปอันนี้เปิดใช้งานได้ไหมเปิดใช้งานได้แล้วเพราะว่าเรามีเรื่องของ การเปิดใช้งานบางส่วนนะครับ เราก็มาดูเห็นไหมถ้าเราทำในคอมเราจะมีอะไรให้เราเล่นเยอะถ้าเรามีรูปภาพเราใส่รูปภาพสวยๆไปได้โปรโมท มีโปรโมชั่นไหมมีคออยู่ตรงนี้ ลูกค้าก็สามารถโทรหาเราได้ผ่านตัว LINE Voom ของเราเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเพื่อนๆก็ต้องไปปรับใช้ลองมานั่งเล่นดูนะครับเพราะว่ามันก็จะมี แต่ละหัวข้อเนี่ยให้เพื่อนๆเข้ามานั่งเล่นดูแล้วกันเพราะว่า มันเยอะนะครับถ้าอธิบายเนี่ยอาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับแต่ละหัวข้อซึ่งผมมองว่าไม่ยากนะครับเนี่ยเราก็มาใส่เพิ่มอยากได้เพิ่มอะไรตรงไหนเราก็ใส่ลงไปนะครับ เนี่ย แล้วเราก็กดบันทึกหรือว่าเปิดใช้งานแต่ทุกครั้งถ้าเราจะเปิดใช้งานเราต้องเปิดใช้งานนะครับ แต่ถ้าเราจะกดบันทึกไว้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็กดบันทึกเอาไว้ นะครับ อันนี้ก็ต้องตั้งนะ ถ้าเราไม่ตั้งมันก็จะไม่เปิดให้เราเนี่ยนะครับ เป็นเงินบาทเปิดไปนะครับเห็นไหม มีเว็บไซต์ไหมมีแชทไหมนะครับมีอะไร มีวีซ่าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราลองดูซิเนี่ยเปิดใช้งาน เห็นไหมมันก็จะเปิดขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับอ๋อบางอย่างเนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องปิดไปก่อนเห็นไหม ใช้งานนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นพวกแผนที่ร้านของเราอะไรเงี้ยนะครับสถานที่ใกล้เคียงอันเนี้ยมันก็จะมีมาให้เลือกนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ขึ้นมาแจ้งให้ลูกค้าดูเพิ่มเติมอีกเห็นไหมมันก็จะมีอะไรเยอะแยะเลยคราวนี้ มันก็จะทำให้ร้านค้าของเราน่าสนใจมากขึ้นเพราะมันมีรายละเอียดเยอะนะครับ โดยเฉพาะที่ผมแนะนำที่สุดเลยน่าจะเป็นในส่วนของหนึ่งเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องรูปภาพอันเนี้ยนะครับ2ก็คือเรื่องของรูปภาพการทำเป็นสไลด์แบบนี้3อันแล้วก็อีกอันนึงแจ่มๆเลยก็คือตัวที่มันเป็นอันแกลเลอรี่ตัวนี้เนี่ยเพราะเวลากดไปเนี่ยนะครับมันจะวิ่งไปหน้าของโปรโมชั่นทันทีมันจะวิ่งไปหน้าของโปรโมชั่นทันทีจะวิ่งไปตลอดเลยนะครับจะวิ่งไปเพราะฉะนั้นลิงก์ที่เราเอามาวางเนี่ยเราก็เลือกลิงก์มาวางได้อาจจะวิ่งจากลิงก์จากเว็บไซต์ลิงก์จากสื่อจากไหนก็แล้วแต่ที่เราต้องการจะเอามาวาง นะครับเราก็เลือกเอามาวาง ในส่วนของตรงนี้พอเวลาเขาจิ้มไปปุ๊บจะเด้งไปอีกหนึ่งหน้าทันที แต่ว่าพอเอามาทำในคอมแบบนี้ผมมองว่ามันสวย แล้วก็บวกกับพอเราเอาเดี๋ยวเราเอาไปทำคู่กับในส่วนของ card message ใช่ไหมครับ ก็ยิ่งสวยงามเพราะว่า card message ก็จะช่วยให้เขาเรียกว่าพอลูกค้าเข้ามาแล้วก็เจอ card message เลย แบบนี้ ก็สามารถซื้อได้ส่วนหนึ่ง เพราะว่า card message เนี่ยเราไปตั้งไว้ในข้อความตอบรับแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องของการทำตัว card message นะครับ card message เนี่ยก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ คือผมสอนทำ card message ไว้ นะครับ card message เนี่ยมันก็จะอยู่ที่หน้าแชทของเรา เราจะเอามาที่แชทก็ได้นะครับ หรือว่า เนี่ยถ้าเป็นแชทเนี่ยนะครับ เห็นไหมมันจะมี card message เนี่ย นี่อยู่นี่เห็นไหม พอเราเลือกปุ๊บเราส่งให้ลูกค้าได้ หรือว่า มันจะอยู่ที่ในส่วนของข้อความตอบกลับเพื่อนใหม่ นะครับ มันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นี่ อันนี้ก็คือสอนไปแล้วนะครับ สอนวิธีการทำไปแล้วเนี่ยเห็นไหมก็จะอยู่หน้านี้ เพื่อนๆก็ไปลองศึกษาดูเรื่องของการทำ card message นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็มาแนะนำที่เทคนิคเพิ่มเติมในเรื่องของการทำตัวเขาเรียกว่า อะไรอ่ะ การจัดโปรไฟล์นะครับในส่วนของร้านค้านะครับ อย่างน้อยเนี่ยเพิ่มยอดขายได้ ต่อยอดธุรกิจของเราได้ด้วย ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำเกี่ยวกับขายของออนไลน์ ธุรกิจอะไรก็สามารถทำได้นะครับ ก็ทำเป็นตัวอย่างไว้ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนจบก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก infinity88 ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเอามาวางไว้ให้ข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วเพื่อนๆเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้คลิกแล้วเข้ามาที่หน้านี้ได้เลยนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันไปแล้วสวัสดีครับ